ถ้าเลือกประชาธิปัตย์ปลอดภัย 100%
ท่านที่อยู่ในประเทศไทยช่วยกันเป็นกังหันลมทำให้สายลมนี้มีพลังมากขึ้นเรื่อยๆได้ไม่ได้ หากเราเข้าไปคนไทยต้องไร้จนและไร้จนอย่างยั่งยืนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้านกับผมบากบั่นบุญเลิศ และคุณวีรศักดิ์พงศ์อักษรเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 20 วันเศษๆครับ จะเป็นวันที่ชี้ชะตาเลือกผู้แทนไปทำหน้าที่ในสภาครับพรรคไหน แกนนำพรรคใดจะมาร่วมกับ พรรคการเมืองใดฟอร์มทีมรัฐบาลเดี๋ยวรอลุ้นกันครับแต่ที่ลุ้นกันระทึกครับพื้นที่กทมที่แชมป์ ทีมส้มคว้ามา32ครับ สมัยนี้จะรักษาแชมป์ได้หรือไม่
โอ้ต้องบอกกทมในการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นตัวแปรสำคัญ ในการบอกว่าโฉมหน้าของรัฐบาลใหม่นั้นจะมีใครเป็นแกนนำจะมีใครเข้าร่วมบ้าง แล้วก็บอกว่าสนามกทมเนี่ยจะผันแปรอยู่ประมาณ2 สัปดาห์ก่อนการเลือกตั้งชัยชนะถล่มทลายของก้าวไกลเมื่อการเลือกตั้งปี 66 นั้นก็2 สัปดาห์เกือบกวาดทั้ง 33 เขตนะเขตเดียวที่แพ้กับเพื่อไทยก็ต้องนับคะแนนใหม่แล้วชนะกันแค่
ครับ
4-5 คะแนนเองฮะเพราะฉะนั้น ที่แล้ว ส้มมาแรงแต่ครั้งนี้เขาบอกว่ากทมเนี่ยของข้าเนี่ยคำว่าใครอย่าแตะเนี่ยอาจจะมีคนอื่นอีก2พรรคมาร่วมแตะด้วยนะครับ
พรรคประชาธิปัตย์เคยตรึงในพื้นที่นี้ถูกล้างเรียบครับ พรรคเพื่อไทยเคยขึงพืชอยู่ที่สนามเมืองหลวง
เป็นไง
เกลี้ยงครับเหลืออยู่หนึ่งเดียวอยู่ที่ลาดกระบังครับสสอิ่มครับ
เมื่อก่อน
รอบนี้ทุกคนอยากแชร์พื้นที่
พลังธรรมเคยยึดนะ เมื่อก่อนพลังธรรมมันเคยยึด
พลังธรรมก็เคยยึด นะครับ
และที่บอกว่าเป็นตัวแปรสำคัญของการเมืองหรือว่ารัฐบาลหน้าเนื่องจากว่าสมการของการจัดตั้งรัฐบาลสมการของการเมืองไทยยังเป็นสมการของการเมือง3ขั้ว3สีนี่ฮะถ้าสีใดสีหนึ่งสองสีเขารวมกัน อีกสีหนึ่งเป็นฝ่ายค้านแน่นอนครับ
ครับ
โอกาสที่3สีจัดตั้งร่วมกันเป็นรัฐบาลเนี่ยคงยากนอกจากเป็นรัฐบาลแห่งชาติเท่านั้นแหละที่3สีนี้จะจับด้วยกัน
ตอนนี้มีความพยายามอย่างยิ่ง ที่จะประกาศว่าใครจับมือใครบ้างเพื่อมัดครับ แนวโน้มรัฐบาลใหม่ครับกทม.จะเป็นตัวแปรหัวใจสำคัญที่สุดครับ
ทำไมกทมตัวแปรตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งต่อไปน้ำเงินกับแดงเนี่ยมันมีโอกาสมากกว่า
ครับ
ที่จะจับกันแล้วก็ส้มเป็นฝ่ายค้านแต่โดยมีกล้าทำเนี่ยร่วมในรัฐบาลนี้2พรรคใหญ่กับ1พรรคกลาง คือกล้าทำแต่โอกาสที่ประชาธิปัตย์มาเสียบแทนโดยกล้าทำหายจากระบบก็เป็นได้หมดแต่หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ฮะอยู่ที่กทมตัวแปรว่า แดงเนี่ยในกทมได้มาเยอะไหม
ได้มาเยอะไหม
นะน้ำเงินเนี่ย ทั้งประเทศได้ตามเป้าหมายไหมและกทมของประชาธิปัตย์เนี่ยได้มามากจนแบบทั้งน้ำเงินและแดงและส้มเนี่ยต้องหันมามองไหม
ใช่ ต้องพึ่งพาครับ
ต้องหันมามองประชาธิปัตย์ไหมอะไรเนี้ยครับ
ตัวแปรตรงนี้แหละ 2 สัปดาห์สุดท้ายกับการหาเสียงและเจตนารมณ์ของผู้คนในสังคมจะเป็นตัวบอกครับ
ตัวแปรใหญ่ ครับ
กทม.ในปี 2566 ครับ
โอ้32ที่นั่งนะก้าวไกลนะ
32 ที่นั่ง
ก้าวไกล
ก้าวไกลคว้าไปเต็มๆเลยครับ
เต็มเลย2สัปดาห์สุดท้ายมีเราไม่มีลุงฮะ32ที่นั่งเลยครับ
1,394,000 คะแนนครับ
ครับ
เพื่อไทยได้มา1ที่นั่งครับ
600,000ฮะ
648,000 รวมไทยสร้างชาติได้มา
คะแนนนิยม ตอนนั้นกระแส
501,000
คือกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่อยู่ในกทมเนี่ย ต่างล้วนเท ทั้งหมดเทตัวอื่นเนี่ยไปอยู่ที่ลุงตู่รวมไทยสร้างชาติแทนที่จะเลือกประชาธิปัตย์แต่เลือกพลังประชารัฐไทยสร้างไทยหรือว่าภูมิใจไทยเนี่ย
ใช่ ไปที่นี่ที่เดียวครับ
ชาติพัฒนาไปที่เดียวที่เดียวครับรวมไทยสร้างชาติแต่ครั้งนี้ เมื่อไม่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคำถามก็คือว่า อนุรักษ์นิยมค่อนข้าง conservative หน่อยๆเนี่ยนะที่ไม่อยากเลือกส้มไม่อยากต้องการแดงเนี่ยเขาจะไปไหนเขาบอกเขาจะไปที่ประชาธิปัตย์อีกครั้งไหมเพราะประชาธิปัตย์เคยมีฐานที่มั่นอยู่นะดั้งเดิมนะท
ตอี่นนี้ล่าสุดคุณเห็นไหมล่ะคุณอนุทินชาญวีรกูล
กทมนะ
ลงหาเสียงที่สยามขอคะแนนลุงครับ
เขาคะแนนลุงเลยเหรอ
สนามกทมครับ
ครับ
จะเป็นเดิมพันครับตอนนี้การหยั่งเสียงล่าสุด ออกมาเป็นแบบนี้ครับ พรรคประชาชนจาก32ตอนนี้ จะอยู่ประมาณ 18-20 พี่วี
ลดลงมาหน่อยตามกระแสตามกระแส
ใช่ พรรคเพื่อไทย เดิมที่มี1ปี66รอบนี้อย่างล่าสุดนะ 7-8 ที่นั่งครับแสดงว่าตีแตกครับ
โอ้เขา ถือว่าขึ้นมาถ้าเป็นแบบนี้ขึ้นมาเยอะแล้วได้ฐานที่มั่นกลับมา
ประชาธิปัตย์จากศูนย์ครับ
จากสวนมา2 สมัย
ตอนนี้ กระแสนะยังออกมา 4-5 ครับ ผันแปรอย่างเงี้ยแล้วภูมิใจไทยตอนนี้เขาบอกว่าในเขตอะตอนนี้บางคนนะคะแนนนำมาครับ นี่
บางคนนะ
ใช่
1 ถึง 2เหมือนกันแต่ยังไงแล้วแต่เขาบอกว่าถ้าพูดกทมณยุคนี้ หัวใจสำคัญของแก่นแกนตัวหลักตัวเต็งก็ยังอยู่ใน3พรรคนะฮะ
ใช่ครับ
ประชาชนเพื่อไทยและประชาธิปัตย์เท่านั้นฮะ ที่คะแนนนิยมดีมาก
ความผกผันในพื้นที่กทม
ครับ
รอบนี้ วัดกันตรงนี้ครับ วัดกันตรงนี้ครับแต่ยังไงยังไงก็ตามครับประชาธิปัตย์มาแน่ครับ
มานะ
แทรกเข้ามาเป็นยาดำครับ
เพราะ
ส่วนเพื่อไทยเป็นยาแดงสำหรับส้มครับ
คือกระแสของคุณวิสิทธิ์ณวันนี้ ถ้าเมืองหลวงไม่ได้สสเลยนี่ถือว่าพลาดเป้าไปเยอะนะ
พลาดอย่างยิ่งเลยครับ
พลาดอย่างยิ่งนะ
แสดงว่าแบรนด์อภิสิทธิ์ใช้ไม่ได้ครับ
มาดูของพรรคแรกเลย3พรรคที่จะเป็น ตัวเต็งในกทมเนี่ยนี่คือโฉมหน้าของประชาชนที่ส่งเข้าประกวดนี่ไม่ต้อง
ส่งทุกเขตครับ
ชัดเจน
33 เขตครับคนหน้าใหม่และคนหน้าเดิมมาเติมพลังให้กับพรรคส้มครับ
ครับ
พรรคส้มประกาศชัดโดยหัวหน้าเท้ง
ครับ
นะครับ วันนี้หลายคนเนี่ยได้เห็นกลิ่นแห่งความเจริญมาแล้ว นะครับมันพัฒนามาพร้อมกับสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง
<laughs>
ทำมาตั้งแต่ปี 62 รอบหนึ่ง66 รอบหนึ่งรอบนี้จะเป็นครั้งที่ 3 ครับ
โอ้นี่
นะครับช่วยกันเป็นกังหันลมยกให้มันฟูไปเรื่อยๆแต่มันจะฟูไปหรือเปล่าครับเพราะตอนนี้ คำพูดฟุตปรินท์มันกำลังกัดกินพรรคส้มครับ
และแน่นอนครับทั้ง3พรรคหลักๆที่เป็นแก่นแกนในกทมนั้นได้มีการปราศัยใหญ่ในกทมไปรอบหนึ่งแล้วพรรคประชาชนนะฮะหัวหน้าพรรคแคนดิเดตอันดับหนึ่งของพรรคทำไมถึงมั่นใจว่าครั้งนี้จะเป็น Wind of Change สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง
แต่วันนี้ หลาย ๆ ท่านที่ได้กลิ่นความเจริญ ความเจริญนี้มันพัดมาพร้อมกับสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ทุกท่านช่วยกันทำมาตั้งแต่ปี 62 สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะมีพลังมากขึ้นเรื่อย ๆ มากขึ้นเรื่อย ๆ ถ้าทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ ทุกท่านที่อยู่ในประเทศไทย ช่วยกันเป็นกังหันลมทำให้สายลมนี้ มีพลังมากขึ้นเรื่อย ๆ ได้ไม่ได้
โอ้
นี่
สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนะ
Wind of Change ครับ
ครับ
ดีขึ้นมาเรื่อยๆ คุณเท้งหวังว่าจะนำพาความเจริญมาสู่คนไทยครับ ฟังคุณเท้ง ตอนนี้เราบอกว่าท่านนโยบายของ
นโยบายนี้ เราคัดมาคัดเฉพาะที่เป็นนโยบายเพื่อคนเมืองแล้วกันนะ
พรรคประชาชนนะ เมกะโปรเจกต์ยกระดับทักษะทุกช่วงวัย สวัสดิการประชาชนลดค่าครองชีพดูแลตั้งแต่ จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนครับ
โอ้นี่หลักของ <laughs> ดั้งเดิมเลยนะ
ดั้งเดิมเลยรุ่นพี่วีเนี่ย
โอ้ไม่ใช่
หวยใบเสร็จ SME
โอ้โหนี่
เพิ่มแต้มต่อทุนเล็กแข่งขันได้
อันนี้ดูแลที่ SME ฮะ
ความเจริญมาจากหวย
ครับ
ปรับสูตรปรับฐานค่าแรงให้มากขึ้นมากกว่าค่าครองชีพทุกปีและเพิ่มวันพักผ่อนครับ
นี่นโยบายเพื่อคนเมืองของประชาชนต่อไป
นี่
ของเพื่อไทย
เพื่อไทยก็ลงทุกเขตเหมือนกันครับรอบนี้และมีความวาดหวังว่าในบางพื้นที่ซึ่งพ่ายแพ้หมดรูปเนี่ยจะคืนกลับมาครับ
ครบนะ
นี่พี่วีผมฟังกับแก่นแกนในบางพื้นที่นะเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม
ครับ ครับ
รอบนี้เพื่อไทยกับรอบที่แล้วต่างกันครับสายตาและความหวังอ่ะมันบ่งบอก นี่
<laughs>
<laughs> วันก่อนคุณยศนันท์เนี่ยลง
ขึ้นเวทีที่กทมนี่แหละ
ขึ้นเวทีกทมแล้วลงพื้นที่ลาดกระบังด้วยนะ ลงพื้นที่กันเต็มที่เลยคุณยศนันท์บอกว่าไง
หากเราเข้าไปคนไทยต้องไร้จนและไร้จนอย่างยั่งยืนนี่คือการดูแลประชาชนด้วยความรักที่ไม่มีสิ่งใดแอบแฝงเพราะพรรคเพื่อไทย หัวใจ คือประชาชนครับ
เราพร้อมที่จะประกาศทันที ว่าหากเราเข้าไป คนไทยต้องไร้จนและไร้จนอย่างยั่งยืนครับ เพราะฉะนั้นนโยบายนี้คือการดูแลพี่น้องประชาชนให้ถึงที่สุดในสายตาของประชาชนด้วยหัวใจความรักประชาชนครับ ไม่มีสิ่งอื่นใดแอบแฝงครับพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับ
นี่หัวใจคือประชาชน
นี่โอ้โหปลุกปลุก ปลุกปลุกไร้จน
ศาสตราจารย์สวมวิญญาณนักการเมืองเต็มรูปแบบครับ
อย่างยั่งยืน มาดูนโยบาย
พรรคเพื่อไทยจะทำยังไงให้หายจน
<laughs> นี่คือนโยบายที่เป็นของกทมฮะเฉพาะกทม
เดินทาง คุ้มค่า รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสาย
ไอ้นี่รู้สึกว่าเห็นในป้ายโปสเตอร์ต่างเยอะนะไอ้เนี้ย
รถเมล์ feeder ติดแอร์10 บาท
10 บาท10 บาท
แก้หนี้อย่างเป็นระบบผ่านมาตรการล้างหนี้ประชาชนหายจน หวยเกษียณเมื่อกี้ก็หวยนี่ก็หวยนะ
เกษียณ
เปลี่ยนการเสี่ยงโชคให้กลายเป็นเงินออม
โครงการบ้านเพื่อคนไทยก็ยังมีต่อนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เพื่อไทยก็เคลื่อนในนี้แต่ยังไม่สำเร็จยกระดับ30 บาทรักษาทุกที่อันนี้เป็นนโยบายสำคัญของไทยรักไทยเลยฮะสานต่อมาเป็นรักษาทุกที่
ครับ
30 บาทรักษาทุกใจ ขยายคู่สายสุขภาพจิตเป็น100คู่สายอันนี้
คนเมือง
เน้น คนเมือง
มีภาวะความเครียดบนคำเรื่องจิตเรื่องใจถามหา เตรียมกรุงเทพเข้าสู่อนาคตดันซอฟต์พาวเวอร์ผ่าน อะไรนะ THA
โครงการ
CCA
แบบของเกาหลีฮะ
อ๋อ3 พรบเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีของชาวกรุงเทพ
ด้วย AI ฮะ Smart City ด้วย AI อ้าวต่อไปประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ก็ลงหลายพื้นที่นะกรุงเทพกับฟ้าใหม่ในยุคอภิสิทธิ์นำทัพครับ คนเหล่านี้จะสามารถฝ่าด่านมาหรือไม่เพราะประชาธิปัตย์
มาครบ
ถูกล้างพื้นที่มาในรอบที่ผ่านมาแต่รอบนี้กระแสอภิสิทธิ์มาครับ
และแน่นอนครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยขึ้นเวทีหลายๆเวทีและ เวทีที่กทมก็ยังเน้นจุดเดิมฮะเน้นจุดสำคัญและก็โชว์เห็นแล้วว่าเนี่ยรัฐบาลเนี้ยไม่เป็นรัฐบาล ทุนเทาครับ
แต่ถ้าเลือกประชาธิปัตย์ปลอดภัย 100% ไม่มีรัฐบาลเทาไม่มีรัฐบาลสร้างความแตกแยกมีแต่รัฐบาลที่ประชาธิปัตย์จะดูแลว่าพี่น้องประชาชนและประเทศชาติต้องมาก่อน
พี่โอฮะถ้าใครสังเกตเสื้อข้างในอ่ะ ไม่เอาทุนเทานะใส่เสื้อสีเทาอีกนะ
เศรษฐกิจ
เห็นไหมคือมีช่วงท้ายของการปราศัยมีการโชว์เสื้อให้เห็นด้วย
นี่นโยบาย ของพรรค ประชาธิปัตย์ครับ
ครับ
เงินได้ 40,000 บาทแรกไม่เสียภาษี รถไฟฟ้ารถเมล์จ่ายสูงสุด30 บาท
อ๋อนี่ของเพื่อไทย20
สลาก ออมทรัพย์รายจังหวัดโชคดีกันทั่ว
อันนี้ใช้ทั่วไปกรุงเทพด้วยอ่ะ
แปลงบ้านสูงวัยเป็นเงินเลี้ยงชีพอยู่ฟรีตลอดชีวิต บทเรียนชาติใหม่ประเทศไทยพร้อมประเชิญกับภัยพิบัติ
อันนี้ขายได้ในเมืองหลวงไงเมืองใหญ่ๆเรื่องภัยพิบัติ
แก้ปัญหาเรื่อง PM
คุณ
2.5 โดยเร่งกฎหมาย3ฉบับเฝ้าระวังเข้มงวดมันเหมือนกับพรบ3ฉบับนั้นไหม
ใช่
มอเตอร์เวย์ลิฟต์รถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อไทยกับเวทีโลกครับ
โอ้นี่
เวทีกทมปกติจะเป็นกระแสฝ่ากระสุนมาตลอดครับและส่วนใหญ่ ในการเลือกนั้นจะเน้นตัวยุทธศาสตร์และมัก จะยืนฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลนะ
นะ หมายถึงอะไร
ปกติเนี่ยสสทั้งหมดเนี่ยคนกทมเนี่ยเลือกกันเป็นฝ่ายค้านสู้กับรัฐบาลนะ
แล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดนะ <laughs> ส่วนเพื่อไทยนั้นหลังจากที่มีการปรับโครงสร้างพรรค บางส่วนแคนดิเดตพรรคบางส่วนบางสำคัญบางคนและโดยเฉพาะที่เชิญอาจารย์ ชูอาจารย์เชนเป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่งนั้นถามว่าถึงณวันนี้ โอกาสของเพื่อไทยเป็นยังไงบ้างเบรกหน้าจะเปิดแผนเจาะเป้าหมายของเพื่อไทยครับ
หนึ่งในพรรคใหญ่ ที่เป็นตัวแปรในการจัดตั้งรัฐบาลและเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมาตลอดครับนั่นก็คือพรรคเพื่อไทยครับตอนนี้พรรคเพื่อไทยถูกปรามาส ว่าผลจากปัญหาในช่วงที่ผ่านมา จะทำให้ค่ายแดงเนี่ยเป็นพรรคที่ต่ำร้อยครับ
โอ้พอพูดถึงต่ำร้อยปั๊บถูกจัดอันดับเป็นพรรคอันดับ3ฮะ นะเป็นพรรคอันดับ3ที่ในการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคอันดับ1เขายังเล็งมาที่พรรคส้มประชาชนก่อน
ครับ
อันดับ2ภูมิใจไทยอันดับ3ถึงจะเป็นเพื่อไทยแต่หลังจากที่เปิดตัวแคนดิเดตขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเพื่อไทยได้ลุ้น2ได้ลุ้นถึงถ้าเปิดดีสุดๆก็ได้ลุ้นถึง1แต่อย่างน้อยไอเนี้ยถือว่าคะแนนนิยม ยกระดับขึ้นมาพอสมควรเหมือนกัน
เพื่อไทยรู้ครับก่อนหน้านี้ประเมินยังไงเขาก็ต่ำร้อยตอนนี้เขาหยั่งล่าสุดครับ
ครับ
หยั่งออกมาว่าโอกาสที่เขาจะก้าวขึ้นเป็นพรรคอันดับสองเนี่ยมีโอกาสแล้ว ผลจากความนิยมของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
คำถาม แต่ถ้าพูดน่าสนใจอะไรไหมน่าสนใจถ้าเกิดเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับ2เนี่ย
โอ้โห
พรรคอันดับ1ระหว่างน้ำเงินกับส้มเนี่ยใครเนี่ยพลิกผันได้หมดนะพลิกผันได้หมดเลยนะ
ครับ นี่คือการหยั่งข้อมูลภายในของพรรคเพื่อไทยครับเราเป็นนกสอดรู้ นะครับเป็นจิ้งจก ไปแอบเฝ้าอยู่
เป็นที่
รู้ว่าเขาหยั่งรอบแรกเนี่ยหยั่งทั้งหมด152เขตครับ
จาก400เขตนะแต่ในเชิงผลสำรวจหรือว่าทำโพลเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำทั้ง400แต่ว่าต้องตัวอย่างต้องสุ่มพื้นที่ต่างๆให้ครอบคลุม
ใช่ ครับ152เขตหยั่งเสียงออกมาในรอบแรกเพื่อไทยได้คะแนน 92 ถึง 94 เขตครับ
คือได้สสเขต 92 ถึง 94 สสวันเถอะ
สส
แยกเป็นยังไงบ้างครับ
อีสานเนี่ย เขาโฟกัสที่อีสานเน้นหนักเลยได้มา55เขตครับ นี่อย่างรอบแรกปาร์ตี้ลิสต์
อันนี้คือรวมทั้งเขตแล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์92 ถึง 94
ครับ ปาร์ตี้ลิสต์ได้มา20 ถึง 22 คนครับ
20 แล้ว 2นี่ต่ำกว่าเดิมนี่ก็ได้
โอ้ยเขาบอกว่าแย่เลยตอนนั้น
25 ใช่ไหมพี่โอ
พอปรากฏว่าหลังจากยุบสภาเปิดรับสมัครการเลือกตั้ง เปิดแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีออกเดินหน้าในการหาเสียงอย่างอีกรอบหนึ่งตอนนี้280 เขตครับก่อนจะทำโพลนะ พื้นที่ภาคอีสานได้เพิ่มขึ้นมา37
อีสาน
เขตบวกกับของเดิม55เป็นเท่าไหร่
อ๋อ 55มาเพิ่มอีก37ก็เข้า92ใช่ไหม
ใช่
เดิมสำรวจครั้งแรก55 สำรวจครั้งล่าสุดนี้เป็นอีก 37เป็น 92โอ้ถ้า92เนี่ยบวกปาร์ตี้ลิสต์อีกสัก22เนี่ยเขาเกิน100เนี่ยฮะ
ใช่ เพิ่มมาอีกได้37 เขต ใช่ และเลือกตั้งปี69เนี่ยเพื่อไทยได้มา77เขตในพื้นที่อีสานนะถ้ารอบนี้เขาได้มา92นะพื้นที่อื่นเขาบอกว่าสบายครับ ตอนนี้จากที่ทนทุกข์กลายเป็นเริ่มยิ้มครับ
อ๋อ
นี่ ผลการประเมินภายในล่าสุดของพรรคเพื่อไทย ก่อนที่จะทำโพลโดยมืออาชีพที่เคยทำโพลให้กับทรัมป์นั่นแหละ
ครับ
เพื่อไทยได้เท่าไหร่พี่วี159 เขตครับ
ครั้งล่าสุดนี้เหรอ
ใช่
159 สสสิต้อง 100 สส
59 สสครับ
ครับ
พื้นที่กทมได้ 8-10 คนครับปาร์ตี้ลิสต์ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
แต่ที่เราประเมินเมื่อสักครู่เนี่ยก็คืออยู่ประมาณสัก5 ถึง 7ไหม5 ถึง
ใช่
7นะ
ใช่นี่เขาประเมินอย่างนี้แย่ที่สุดตอนนี้เพื่อไทย น่าจะอยู่อันดับ2ไม่ใช่อันดับ3แล้ว
อ๋อเหรอ
อันนี้เขาประเมินอย่างนี้นะแต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับ25
ก็ถ้าถามว่า
วันสุดท้ายนี่แหละว่าจะเป็นยังไง
คือพรรคที่เดินกับกระแสมาตลอด ก็คือมีเพื่อไทยกับส้มเนี่ย หัวใจสำคัญเขาอยู่ที่กระแส
ครับ
แล้วก็มีบ้านใหญ่เข้ามาสมทบแต่ครั้งนี้ของเพื่อไทยคือบ้านใหญ่เนี่ยหายไปพอสมควรต้องใช้กระแสหนักพอสมควรนะ
ใช่ นี่ผอ.เลือกตั้ง สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อไทยพูดกับผมครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้คะแนนเราสู้ได้แทบทุกพื้นที่ ถ้าคะแนนอีสานมาเป็นแบบนี้ เพื่อไทยขึ้นอันดับ2แน่นอนพี่โอ
<laughs> ปัญหาคืออีสานต้องเอาเรื่องของปัญหาชายแดนให้เคลียร์ก่อนนะ มาแน่นอนถ้าเคลียร์ตรงนั้นได้
ถามว่ามันเพราะอะไรอ่ะพี่วีนี่เพราะเหตุเนี้ยกระแสพรรคแคนดิเดตนายก ดีมากๆในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและกทม มีการร้องขอให้ดร.เชนเนี่ยลงพื้นที่ในเขตเลือกตั้ง
หมายถึงผู้สมัคร
ผู้สมัครนะ ไม่ค่อยมีใครร้องขอให้คุณสุริยะเติมเงินไปสู้ศึกเพื่อ แม้แต่น้อยครับแสดงว่ากระแสมาร้ายกว่านั้นเขาเจอแล้วว่าบ้านใหญ่ที่ย้ายพรรคเนี่ยกระแสไม่ดีขึ้นครับ
นี่คือมุมมองของคนในเพื่อไทย
เพื่อไทยที่ประเมินสถานการณ์ตอนนี้
ที่ประเมินกัน ส่วนจะผิดถูกประชาชนจะทราบดี
อันนี้เพื่อไทยเขาประเมินครับ
ครับ
เขาประเมินสถานการณ์แบบนี้แล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเพื่อไทย นะแต้มเขาจะอยู่ที่ไหนครับถ้าเขาจะขึ้นก้าวจากอันดับ3ที่ต่ำ109ขึ้นมาเป็นเกิน100และเป็นอันดับ2
ครับ ภาคเหนือ
เขาประเมินไว้อยู่ตรงนี้
อ๋อ
ภาคกลางก็ตกประมาณนี้20ถึง25ที่นั่ง
อีสาน
อีสานเนี่ยจะอยู่ตรงนั้นแหละครับพี่วี
70 ถึง 80แสดงท่านอยู่ระดับนี้ก็ยังอยู่ใกล้กับของเดิม
ครับ
สมัยที่แล้วปี66กทมปริมณฑล8ถึง10อ๋อถ้ารวมปริมณฑลด้วยก็ระดับนี้ก็โอเคมีได้ลุ้น
ก็ ครับ
ภาคใต้เหรอฮะไม่ได้ลุ้นเลยเหรอครับ
ภาคใต้เขาบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เขาประเมินทั้งหมดเขาตีภาคใต้เป็นศูนย์ครับ
<laughs> ภาคใต้นี่ต้อง
เขาตีภาคใต้เป็นศูนย์
บอกภาคใต้ตั้งแต่ไทยรักไทยมาไม่เคยมีคะแนนนิยมเลย
พรรคเพื่อไทย คุยกับผมตอนนี้บอกว่าสถานการณ์ที่บอกว่าต่ำร้อยตอนนี้เพื่อไทยพ้นน้ำแล้ว ที่พ้นน้ำเพราะ ตั้งแต่รัฐบาลประกาศยุบสภาเนี่ยเพื่อไทยแกนนำพรรค ยอมรับบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยต่ำกว่า100 คน
ครับยอมรับทุกคนนะ
ยอมรับครับแต่พอประกาศแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกระแสตอบรับดีขึ้น คะแนนนิยมในพรรค สู้คู่แข่งกันสูสีคู่ขี้ครับ1 เดือนหลังจากยุบสภาและประกาศแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรับสมัครลงพื้นที่หาเสียงพรรคเพื่อไทยตอนนี้เสียงประมาณนี้
ครับ
100 130แล้วพี่วี
คือเป็นอีกหนึ่งพรรคที่มีโอกาสเกินร้อยแต่เกินร้อยระดับไหนไอ้นี่น่าคิดเกินร้อยระดับไหนน่าคิด
อย่าปรามาสพรรคค่ายแดงนะครับว่าเจอมรสุมลุงกับหลาน เจอมรสุมคุณทักษิณแล้วจะถดถอยแต่ปรากฏการณ์ เพื่อไทยยังยึดโยงกับประชาชนมาก
นี่คือมุมมอง
อาจารย์เชน
ออกมาบอกนะฮะวันแรกที่ผมลงหาเสียงเนี่ยผมวิตกกังวลมากกับการตอบรับของประชาชนเพราะกระแสเพื่อไทยตอนนั้นต่ำมากๆนะตอนนี้ผมเห็นการตอบรับจากสายตา
ท่าทาง
ท่าทางนะบอกได้ว่าประชาชนเปิดรับมากขึ้นนะเป็นมิตรและพร้อมให้โอกาส ผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยทำงานที่ยึดโยงกับประชาชนเห็นผลว่าเราทำได้ฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ใครที่บอกว่ายศชนันจากศาสตราจารย์จะไม่สามารถนำพาพรรคได้ต้องกลับไปคิดใหม่ครับเหตุผลปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้สะท้อนภาพอยู่เรื่องหนึ่งครับ ยศชนันที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนเดียวและชูคนเดียวอยู่ตอนนี้
ครับ
ท่าทีสุขุมจุดยืนค่อนข้างชัด ไม่ลบกับใคร <laughs> นี่ดีเหมือนกันนะ
อันนี้ใช่
ไม่เป็นศัตรูกับพรรคอื่น
อันนี้ใช่
โชว์นโยบายแนวคิดนักบริหารและเป็นตัวเชื่อมชินวัตรครับชินวัตรมีบวกมีลบนะ
ตัว คือ ถ้าวางโพสิชันหรือว่าตำแหน่งเป็นตัวเชื่อมชินวัตรเนี่ยพอไปได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นวางตำแหน่งเป็นพรรคชินวัตรต่อเนี่ยอันนี้มีคำถาม
อันนี้เป็นคำถาม
มีปัญหาใหญ่เลย
และพื้นที่หลักที่ต้องปฏิบัติการหลังจากนี้ไป คือสสเขตครับ
ครับ
โฟกัสพื้นที่เป้าหมาย และปลุกกระแสคนรักชินวัตรที่เห็นใจ ที่ตอนนี้เจ้าของพรรคตัวจริงถูกล่ามโซ่ตรวนอยู่
และหัวใจสำคัญของ เพื่อไทยจะได้สสเกินร้อยเนี่ยฐานที่มั่นสำคัญจะอยู่ในกลุ่มของฐานเสียงเดิมของส้ม ซึ่งจะโอกาสจะแย่งเสียงจากฝั่งอนุรักษ์นิยมเพื่อมาโหวตให้กับเพื่อไทยเนี่ยมันมีน้อยมากครับโอกาสมี แต่น้อยหรือว่ามีบางจังหวะ ที่เกิดขึ้นแบบช่วงที่แบบคนไม่อยากอนุรักษ์ก็ไม่อยากไปประชาธิปัตย์ก็ไม่ใช่ ตอนนั้นพลังประชารัฐก็ไม่อยากโหวตรวมไทยสร้างชาติไม่อยากโหวตมีฐานกลุ่มคนเหล่านี้มาโหวตให้ส้มพอสมควรแต่ถามว่ามาครั้งนี้เขาจะโหวตให้แดงหรือไม่นั้นยากครับเพราะหัวใจสำคัญของเพื่อไทยหากจะให้เกินร้อยมายืนเป็นพรรคอันดับ2นั้น ต้องดึงฐานเสียงจากพรรค ประชาชนครับเนชั่นอินไซต์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ